สวัสดีครับ พี่โยธินนะครับ วันนี้จะมารีวิววิธีการเล่นการใช้งาน โดรนฝึกบินครับตัว V แปดแปดแปด ใช้งานยังไง อ่ะ มาเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะฮะตัวนี้อันดับแรกนะฮะเราต้องมีโทรศัพท์ก่อนนะครับ ทุกคนนะครับ แกะออกมานะครับ ตัวนี้จะมีกระเป๋าให้ด้วยนี่นะครับ เป็นกระเป๋าใส่โดรนนะครับรูดซิปออกมานะครับ ก็นี่ฮะก็จะมีตัวรีโมทนะครับ มีตัวโดรนนะครับ มีตัวแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่อย่างนี้นะครับอ่าในถุงซิปล็อกนะฮะจะมี safety ปีกนะครับ มีปีกอะไหล่นะฮะอ่ามีหัวชาร์จ เป็นหัว ยู เอส บี มีไขควง มีน็อตใส่ปีกให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีชุดคู่มือแล้วก็ คิว อาร์ code ให้โหลดโปรแกรมลงหน้าจอใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็อ่า Android นะครับผมมาใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอ่าโอเคนี่นะฮะ วี แปดแปด นะครับ อันดับแรกนะฮะกางปีกโดรนออกก่อนอย่างนี้นะครับ เป็นตัวสี่แกนแบบนี้เป็นมอเตอร์ brushless รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีกล้องให้ถึง สอง ตัวคือกล้องหน้าและกล้องใต้ท้องและเซ็นเซอร์กันชนให้อีก สี่ทิศทางนะฮะเซ็นเซอร์อยู่ข้างใต้ท้องนี้นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้พิเศษสุดๆเลยนะฮะลอยตัวเซ็นเซอร์สแกนพื้นบินนิ่งด้วย และที่สำคัญนะครับ สามารถปรับกล้องไฟฟ้าขณะบินได้เลย อันนี้เด็ดมากครับผมอ่ะโอเคนะครับ วิธีการใส่แบตเตอรี่นะทุกคนนี่นะแบตเตอรี่ใส่ลงไปอย่างนี้ครับเขี้ยวอยู่ด้านล่างนะฮะใส่ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวรีโมทก็จะใส่ถ่านขนาด สอง เอ สาม ก้อนแบบนี้นะฮะทุกคนนี่นะฮะแบบนี้นะครับ มีที่จับโทรศัพท์มือถือให้พร้อมนะครับผมอ่านี่นะฮะทีนี้ครับวิธีการใส่ safety ปีกไม่ได้ยากเลยนะทุกคนนะค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆฝึกนะครับเนี่ยปีกอะไหล่ให้หนึ่งชุดเลยนะครับแปดใบนะฮะนี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับนี่ฮะนะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่นะฮะให้เข้าเขี้ยวล็อกตรงนี้แล้วก็ดันขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ยเห็นไหมนะครับ นี่คือวิธีการใส่ safety ปีกนะฮะใส่สี่ใบเลยก็ได้ มือใหม่ฝึกบินก็ใส่ได้นะฮะถ้าใครอยากได้แบบแนวสปอร์ตสปอร์ตก็นะฮะไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะเท่ๆนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่ก็ใส่ลงไปให้เรียบร้อย แบบนี้นี่นะฮะปึ๊บนี่นะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้ให้ทุกคนเห็นไหมฮะ safety ปีกสี่ใบเลยนะฮะสี่แกนนะครับอ่ะทีนี้ครับ ตัวชาร์จเนี่ย ตัวชาร์จจะเป็นหัว ยู เอส บี แบบนี้นะทุกคนนะฮะเวลาชาร์จไฟอ่ะทุกคนดูครับเนี่ยฮะเสียบออกไปตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ปึ๊บอ้าวพามาดูมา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 นี่นะฮะทุกคนมาดูครับ เวลาชาร์จเนี่ยแนะนำเป็นปลั๊กแบบ ยู เอส บี แบบนี้ก็ได้นะฮะเป็นปลั๊กแบบ ยู เอส บี แบบนี้นะเนี่ยเขาจะมีตัวเสียบเป็น ยู เอส บี แบบนี้นะฮะก็เสียบลงไปนะครับ นี่เขาจะมีไฟขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับเป็นสีแดงถ้าเต็มไฟจะดับลงไปก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงบวกลบนะครับโอเคไหม เนี่ยชาร์จอย่างนี้ได้เลยนะฮะอ่ะโอเคไปมา ขั้นตอนต่อไปนะฮะเราจะมาโหลดแอปโปรแกรมลงหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะฮะอันดับแรกโทรศัพท์ต้องมีอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับอ้าวมา ตัวนี้นะครับจะใช้ได้ทั้ง iOS Android นะครับ Google Play นะครับของผมใช้เป็น iOS นะครับเดี๋ยวง่ายสุดเลย ไปที่แอปสีเขียวก็ได้นะครับเดี๋ยวเข้าแต่หน้าเลยนะฮะ อ่าเอาใหม่นะครับแอปสีเขียวเข้าหน้าหลัก เข้าเพิ่มเพื่อน คิว อาร์ Code สแกนของผมใช้ iOS นะฮะผมก็จะสแกนตัว iOS ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดของใครเป็นตัว Android แนะนำให้โหลดนะครับตัวนี้หรือ Google Play นะฮะโอเคนะครับอ่าเรียบร้อยนะฮะเขาจะขึ้นแถบเป็นสีน้ำเงินขึ้นมาแบบนี้นะฮะแตะเข้าไปครับนี่ฮะ Wi-Fi ชื่อว่า Wi-Fi ยู เอ วี นะฮะเป็นชื่อแอปนะครับโทษทีนะฮะอันนี้คือชื่อแอป Wi-Fi ยู เอ วี นะหน้าตาจะเป็นแบบนี้จะไปค้นหาใน Google Play หรือ Play Store ก็ได้นะฮะเอาทำการ ติดตั้งครับ นะฮะการติดตั้งจะไม่นานแป๊บเดียวเอง นะฮะนี่ครับอ่ะเรียบร้อยแล้วเปิดเข้าไปครับนี่นะฮะหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเขาจะบอกว่านะฮะอนุญาต Wi-Fi ในตำแหน่งคุณหรือไม่ก็กดอนุญาตระหว่างการใช้แอปละกันนะครับเรียบร้อยนะครับทีเนี้ย เขาก็จะมาอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราแบบนี้นะฮะทุกคน โอเคไหม เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวรีโมทก่อนแล้วกันนะครับว่ารีโมทตัวนี้ ตุ่มไหนทำหน้าที่อะไรนะฮะทุกคนอ่ะอันดับแรกเลยครับ ตัวนี้คือตัวเปิดขึ้นมาแล้วก็เสียบโทรศัพท์มือถือนะครับสองเปิดปิดคือตัวนี้ เปิดปิดนะครับเปิดปิดตัวรีโมทอ่าคือตัวนี้นะฮะ ต่อไปนะครับ คันโยกด้านซ้ายตัวนี้นะครับมีหน้าที่ขึ้น ปล่อยปุ๊บล็อกระดับแตะลงนะฮะลงต่ำนะครับปล่อยล็อกระดับแตะขึ้นสูงถ้าเราโยกมาด้านข้างซ้ายนะครับตัวโดรนจะหมุนหัวซ้ายแบบนี้นะฮะถ้าเราโยกไปด้านฝาตัวโดรนจะหมุนหัวฝาแบบนี้นะอ่ะทีนี้นะฮะสรุปครับหน้าที่บินขึ้น ถ้าระดับตามความต้องการแล้วสองเมตรสามเมตรห้าเมตรให้ปล่อยรีโมทนะฮะให้ปล่อยคันโยกจากมือนะเขาจะล็อกระดับถ้าคุณกดค้างมันจะขึ้นอย่างเดียวนะทุกคนนะฮะปล่อยลงตามปล่อยล็อกหมุนซ้ายปล่อยล็อกหมุนฝาปล่อยล็อกอ่ะต่อไปนะครับคันโยกด้านฝาตัวนี้ควบคุมทิศทางเดินหน้าดันโยกไปข้างหน้าเลย นะครับถอยหลังแตะเข้ามาครับด้านหลังนี้ แตะไปซ้ายตัวโดรนจะบินไปซ้ายแบบนี้แตะขวาตัวโดรนจะบินไปขวาแบบนี้นะครับโอเคนะฮะเดินหน้าถอยหลังบินไปซ้ายแล้วก็บินไปขวานะควบคุมได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะฮะตัวนี้อยู่ที่การเล่นนะครับอ่ะต่อไปนะครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับว่าจะเป็นลูกศรชี้ขึ้นกับชี้ลงนะครับเวลาเปิดเครื่องเซ็นเซอร์ระบบเรียบร้อยนะฮะจะบินขึ้นออโต้เลยอัตโนมัติเลยนะฮะแตะตุ่มนี้หนึ่งทีครับ แล้วก็ปล่อย ตัวโดรนจะ take ตัวขึ้นนะฮะอัตโนมัติประมาณเมตร บวกลบประมาณนี้และจะล็อกระดับการบินให้เรานะครับ ถ้าจะลงกดอีกหนึ่งที ตัวโดรนจะค่อยๆลง เราควบคุมทิศทางนะหารันเวย์ให้โดรนลงถึงพื้นก็จะดับเครื่องยนต์ให้เราเองอัตโนมัตินะครับอ่ะตัวที่สองครับหนึ่ง สอง สามตัวนี้คือ speed นะครับ เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมา อันดับแรกเขาเป็น speed หนึ่งอยู่แล้ว ถ้าเราต้องการความแรงเพิ่มขึ้นให้ต้านลมดีขึ้น กดตัวนี้หนึ่งทีแล้วปล่อย จะมีเสียงดังสองติดติดติดนะฮะนี่คือ speed สองต้องการแรงกว่านี้กดอีกหนึ่งที มีเสียงดังสามติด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 นี่คือ speed ที่สามครับ ถ้าต้องการเข้ามาโหมดเดิมคือ speed หนึ่งให้กดอีกหนึ่งที ดังแค่หนึ่งติดนะฮะนั่นคือ speed หนึ่งนะครับอ่ะโอเค ตุ่มต่อไปนะครับ ตัวนี้คือเปิดปิดไฟตัวโดรน กดหนึ่งทีปิดไฟเปิดอีกกดอีกหนึ่งทีจะเป็นการเปิดไฟโดรนนะฮะตัวลำนี้สามารถเปิดปิดไฟที่ตัวรีโมทคอนโทรลได้นะฮะต่อไปครับตัวนี้สามหกศูนย์องศา สามารถตีลังกาได้ซ้ายกับขวานะครับ เวลาจะตีลังกาเนี่ยนะฮะบินขึ้นไปได้ระดับประมาณสักห้าเมตรหกเมตรหรือสิบเมตร ต้องการตีลังกาให้แตะตุ่มนี้ก่อนครับสามหกศูนย์หนึ่งทีตึ๊บมันจะมีเสียงดังที่โดนดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดตีลังกาซ้ายให้แตะคันโยกมาด้านซ้ายแล้วปล่อย ตัวโดรนนะฮะจะพลิกตีลังกาซ้ายนะครับ ตีลังกาขวาเหมือนกันครับ ให้กดตรงนี้ก่อนสามหกศูนย์หนึ่งที มีเสียงดังติ๊ดๆให้แตะคันโยกไปด้านขวานะฮะแล้วก็ปล่อยโดรนจะตีลังกาขวานะฮะอันนี้คือตีลังกาซ้ายกับขวาโอเคนะครับ ตัวต่อไป รุ่นนี้นะครับสามารถปรับหน้ากล้องขึ้นและลงได้นะครับเห็นไหมฮะตัวนี้คือลูกศรนะฮะชี้ขึ้นชี้ลงนะฮะง่ายๆเลย ปรับปรับลงก็ตัวนี้ปึ๊บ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 ตามต้องการองศาตามต้องการเก้าสิบองศาปรับขึ้นก็คือตัวบนเท่านั้นเองนะครับตัวนี้คืออะไรครับ สมมุติว่าตัวโดรนบินขึ้นมาแล้ว อาจจะไปบินกลางจงกลางแจ้งเจอลมนะฮะเจอลมตีนะฮะสมมุติว่าโดรนมีอาการไหลหน้า ไหลไปข้างหน้านะ ให้กดตุ่มนี้ครับหนึ่งทีปึ๊บนะครับทีนี้ตั้ง balance ให้แตะคันโยกควบคุมทิศทางนะฮะถ้าโดรนไหลหน้าให้แตะคันโยกถอยหลังครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจนกว่ามันจะออยู่ในระดับที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราไม่กดต่อมันก็จะนะฮะล็อกสัญญาณของมันไปเองนะคือหยุดนะครับ แต่ทีนี้ครับ ถ้าทำต่อเนื่องนะครับ ผมก็กดตัวนี้หนึ่งทีนะฮะโดนมีอาการไหลหน้าเอียงขวาด้วยนะฮะก็ดันคันโยกถอยหลังนะฮะแล้วก็แตะคันโยกมาซ้ายอย่างเงี้ยนะฮะการการโดนที่ว่าเดินหน้าแล้วเอียงขวาไปอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็ชะลอกลับมานะฮะให้มันตรงขึ้นนะฮะโอเคไหมครับอ่าทีนี้ นะครับถ้าเราไม่ทำงานนะฮะถ้าเราไม่กดแล้วเขาก็จะหยุดเองนะฮะ นะครับทีนี้ตุ่มนี้คืออะไรตัวนี้เวลาเล่นในบ้านนะครับเราสามารถเปิดเซ็นเซอร์ได้ถ้าเราเปิดเซ็นเซอร์ให้กดตุ่มนี้หนึ่งทีครับปึ๊บ เซ็นเซอร์จะทำงานเมื่อโดรนนะฮะไหลเข้าไปใกล้ๆกำแพงนะฮะเขาจะดีดตัวออกมาเล็กน้อยจะมีเสียงเตือนดังที่ตัวรีโมทด้วยดังติ๊ดติ๊ดนะครับและตัวนี้เวลาโดรนบินไปนะฮะแบตเตอรี่อ่อนตัวลงจะมีเสียงเตือนดังที่ตัวรีโมทนะครับดังติ๊ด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 เราก็ควรบินโดรนกลับมาใกล้ๆนะฮะเล่นใกล้ๆตัวเองนะฮะจนกว่ามันหมดนะครับตัวโดรนลำนี้นะฮะระยะความสูง ยี่สิบ ไม่เกิน สามสิบ เมตรบินไกล เจ็ดสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรนะครับผมทุกคนนะฮะให้เล่นในระยะสายตาเล่นใกล้ๆตัวเองก่อนอย่าเพิ่งบินสูงมากเล่นไกลมากนะฮะเอาให้ชำนาญก่อนนะครับอ่ะโอเค ขั้นตอนต่อไปนะฮะเราจะมาลองใช้เลยนะฮะว่าใช้งานยังไงนะฮะอันดับแรกนะครับ หาพื้นวางเรียบๆนะนะครับ อันดับแรกกดที่ตุ่มนะครับค้างนิดนึง หนึ่งสองสามนี่ฮะเห็นไหมครับเซ็นเซอร์ระบบ brushless จะมีเสียงนะฮะกล้องจะปรับปั๊บปั๊บนะครับสอง เปิดสวิตช์ตัวรีโมทครับ กดครับอ่ามีเสียงนะฮะรุ่นนี้จะเซ็นเซอร์กันเองแบบอัตโนมัตินะครับแต่ทีนี้นะฮะ สามครับทำการเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi ก่อน ไปที่ตั้งค่า ไปที่ Wi-Fi นะครับนี่ฮะ Wi-Fi ของเขาชื่อว่า L R S L O W นี่ บี เอส เนี่ยแต่เข้าไปทำการเชื่อมต่อ นะฮะทำการเชื่อมต่อนะฮะจะไปเล่นกลางทุ่งนาริมคงริมเขานะฮะในสวนในสวนนะฮะโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่เป็นไรตัวโดรนจะปล่อย Wi-Fi ออกมาให้ใช้โทรศัพท์รับสัญญาณ Wi-Fi ครับอ่ะนี่นะฮะเขาจะขึ้นว่าไม่มีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมันจะขึ้นแบบนี้นะหรือบางเครื่องจะขึ้นว่าเครือข่ายไม่ปลอดภัยมันจะขึ้นแบบนี้ถูกต้องแล้วครับอ่ะโอเค ทีนี้นะครับไปที่โปรแกรมที่เราติดตั้งไว้นี่นะฮะแตะเข้าไปครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะแตะที่ตัวสตาร์ทครับ และกดอนุญาต นะฮะนี่ฮะหน้าตาเขาออกมาแบบนี้นะทุกคนนะฮะ ตอนนี้โดรนมีอาการกลับหัวอยู่นะครับผมให้แตะตัวรูปอ่าสี่ไข่นี่ฮะแล้วกดที่ตัว อาร์ อี วี ครับเนี่ยเขาจะกลับมาสู่โหมดเดิมเลยไหมฮะนี่ฮะเห็นไหมครับกล้องมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าโอเค ทีนี้ครับ ต่อไปนะฮะต่อไป ถ้าเราต้องการถ่ายภาพนะฮะกดที่ตัวกล้องได้เลยอันนี้คือถ่ายภาพต้องการถ่ายวิดีโอกดอนุญาตให้เข้าถึงทั้งหมดนะครับกดที่ตัว วี โอ ครับนี่ฮะ และเขาจะมีวินาทีนะฮะขึ้นให้เป็นสีแดงฝั่งนี้หยุดก็กดอีกหนึ่งทีสามารถปรับกล้องเป็นแนวตั้งได้ด้วยโอ้โหแจ่มไหมล่ะหลักร้อยเท่านั้นเองครับผมตัวนี้ปรับคืนสู่ระบบเดิมครับอ่ะต่อไปนะครับเรียบร้อยนะฮะอันนี้คือเซตระบบแล้วก่อนขึ้นบิน ทำการ calibrate โดรนครับให้กดคันโยกเป็นรูปตัว วี เข้าหากันพร้อมๆกันนะทุกคนฟังด้วยฮะดูนะครับ นี่ฮะจะมีเสียงดังติดไฟกระพริบไปทีหยุดนิ่งปล่อยโอเคนะต่อไปครับ บินขึ้นเลยฮะ auto กดหนึ่งทีก่อนปึ๊บสตาร์ทเครื่องยนต์ตัวโดรนจะ take ตัวขึ้นมาเองเห็นไหมครับอัตโนมัติประมาณเมตรเมตรบวกลบนี่ประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหมฮะนี่นะครับ อ่ะทีนี้ คันโยกด้านซ้ายดันขึ้นครับปล่อยมือก็ล็อกเห็นไหม แต่คันโยกลง ปล่อยมือออกจากคันโยกเขาจะล็อกระดับแบบนี้ พอเข้าใจนะฮะถ้าคุณกดค้างมันจะขึ้นอย่างเดียวปล่อยมือถึงจะล็อกระดับให้นะครับทุกคนอ่ะลงมาครับ ปึ๊บปล่อยมือล็อกระดับ เราแตะคันโยกมาด้านซ้ายนะครับโดรนจะหมุนหัวเห็นไหมฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมมาด้านนี้นิดนึงฮะแตะคันโยกไปด้านขวาโดรนจะหมุนหัวหาเห็นไหมฮะ ซ้ายขวาถ้าเรากดค้างมันก็หมุนรอบแบบนี้นะโอเคนะฮะปล่อยมันก็หยุดให้แบบนี้ คันโยกด้านขวาครับเดินหน้า ปล่อยถอยหลังปล่อยเห็นไหมฮะเขาจะเป็นล็อกระดับการปีนอัตโนมัติทำให้เล่นง่ายมากขึ้นนะครับ ถอยหลังปล่อยถ้าแตะไปขวา ขวาซ้ายเห็นไหมฮะ เดินหน้าโยกวงล้อมสามร้อยหกสิบองศาโยกได้เลยครับควบคุมได้รอบทิศทางนะเห็นไหมฮะทุกคนนี่ฮะโยกโยกเห็นไหมครับทุกคนอ่านี่นะครับแบบนี้คือเขาเล่นง่ายเห็นไหมครับเล่นง่ายมากๆต่อไปนะครับ อ่า speed ถ้าเรากดหนึ่งที อันนี้เสียงดังสองติ๊กนะฮะนี่คือ speed สอง control อ่า กดอีกหนึ่งที ดังสามติ๊กคือ speed สามนะฮะทุกคนนะครับมันเขาจะแรงขึ้นนะฮะทุกคน ถ้าเรากดอีกหนึ่งที ดังหนึ่งคลิกจะมาสู่ speed หนึ่งนะครับเรียบร้อยนะฮะทุกคนครับต่อไปครับ ตัวนี้นะครับปรับกล้องขึ้นและลงอ่าตอนนี้นะฮะกล้องขึ้นอยู่แล้วนะครับต้องการปรับกล้องลงเนี่ยฮะปรับตัวล่างนะฮะปรับลงได้ถึงเก้าสิบองศานะฮะนี่ครับเก้าสิบองศาตามความต้องการของเรานะทุกคนนะฮะนี่นะครับแบบนี้นะครับนี่คือกล้องหน้าเนี่ยปรับได้เลยโหแจ่มมากอ่ะ ปรับกล้องได้ด้วยหลักร้อยทุกคนอ่ะต่อไปต่อไปนะครับทีนี้นะฮะตีลังกานะครับซ้ายขวาแตะตุ่มนี้หนึ่งทีสามหกศูนย์นะฮะปึ๊บตีลังกาขวาแตะคันโยกขวาหนึ่งทีแล้วปล่อยเห็นไหมฮะตัวโดรนจะตีลังกา เห็นไหมครับอ่าทุกคนถ้าตีลังกาซ้ายทำเหมือนเดิมครับนะฮะเดี๋ยวไปด้านนี้นึงนะฮะ ตีลังกาซ้ายนะทุกคนนะขึ้นสูงนิดนึงแล้วกันนะครับ แตะสามหกศูนย์แตะคันโยกมาด้านซ้ายหนึ่งทีแบบนี้แล้วก็ปล่อยเห็นไหมครับตัวโดรนก็จะตีลังกามาด้านซ้ายครับอ่าให้แบบนี้นะทุกคนนะฮะอ่ะต่อไปนะครับ ทีนี้ การตั้ง balance ทำยังไงอ่ะสมมุตินะฮะตัวโดรนแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือมันก็นิ่งอยู่แล้วนะฮะเพราะเซ็นเซอร์สแกนพื้นมันช่วยเยอะมากๆเลยนะฮะนี่ครับการตั้ง balance ทุกคนนะฮะกดหนึ่งที มีเสียงดังติ๊ดนะฮะถ้าเราแตะคันโยกไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยโดรนจะมีการไหลหน้าได้ไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมทำให้เขาไหลหน้าหน่อยแบบนี้นะประมาณนี้ทุกคนนะ ไหลหน้านะครับแตะหนึ่งทีครับแล้วก็แตะคันโยกมาด้านหลังครับ แตะหนึ่งทีนะฮะ แตะขยกมาข้างหลังเนี่ยนะฮะนี่คือการแต่ง balance ครับ ให้ตัวโดรนอยู่ในระดับที่เราต้องการ นะครับถ้าไปเจอ ลมข้างนอกนะฮะมันไหลหน้าไปเลยก็แตะปุ๊บกดถอยหลัง ถ้ามันไหลไปขวาแล้วก็แตะแล้วกดมาซ้าย นะครับ จนกว่ามันจะนิ่งดีที่สุดครับผมอ่ะทีนี้ นะครับเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์นะฮะทุกคนกดตุ่มนี้ครับ หนึ่งทีอ่ะดูนะฮะทุกคนครับ เซ็นเซอร์หน้าทำงาน เนี่ยนะฮะเขาจะมีเสียงแล้วก็ดีดตัวถอยหลังนิดนึงนะครับอ่าเซ็นเซอร์ด้านข้าง เนี่ยทำงานนะครับ จะมีเสียงเตือนดังที่ตัวรีโมทนะฮะเซ็นเซอร์หลังนี่ฮะเขาจะดีดตัวออกนิดนึงนะทุกคน นี่ครับเหมือนกันสี่ทิศทางครับผมอ่ะโอเค นะครับ ต่อไป
ปิดเซ็นเซอร์
ถ้าเราไม่ปิดเซ็นเซอร์นะฮะ ตัวโดรนจะนะฮะทำงานช้าคือเดินหน้าช้าถอยหลังช้า เหมาะสำหรับการเล่นในบ้าน ถ้าไปเปิดแล้วเล่นนอกบ้านเซ็นเซอร์โดรนบินไม่ไปเลยนะฮะมันช้ามากๆนะฮะเราต้องเปิดหยุดเซ็นเซอร์ก่อนนะฮะถ้าเปิดเซ็นเซอร์ปลดล็อกแล้วเห็นไหมโดรนทำงานเหมือนเดิมครับเห็นไหมเขาจะทำงานได้เหมือนเดิมนะทุกคนอ่าโอเคนะฮะทีนี้ จะเอาโดรนลงจอด กดตุ่มนี้หนึ่งทีครับปึ๊บค่อยๆลงใช่ไหมฮะเรากด control ทิศทางนะฮะหารันเวย์ให้เขาลงได้ตามความต้องการเห็นไหมฮะ ถึงพื้นจะดับเครื่องเองแบบอัตโนมัติครับผมอ่ะทีนี้ไปด้านนู้นครับ นี่นะฮะนี่คือวิธีการเล่นนะฮะการใช้โดรนของเจ้าตัว V ตองแปดนะครับผมตัวนี้ก็ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูแล้วกันนะครับเล่นไม่ยากและที่สำคัญตัวนี้นะฮะ option ใหม่ล่าสุดเลยนะปรับกล้องไฟฟ้าขณะบินเซ็นเซอร์สแกนพื้นบินนิ่งตีลังกาซ้ายขวาได้นะครับไฟสวยด้วยเปิดปิดไฟได้ด้วยนะฮะและพิเศษสุดๆแค่หลักร้อย เล่นต่ำๆบินใกล้ๆตัวเองก่อนนะครับอย่าเพิ่งบินสูงบินไกลนะฮะลองดูครับโยธินจัดให้